โลกใบนี้ มีเรื่องราวมากมาย ให้เราได้พิจารณา และตรึกตรอง ด้วยหลักเหตุและผล พวกเราทุกคน เริ่มต้นเหมือนกัน คือ ไม่รู้ อะไรเลย การที่เราเริ่มต้น เหมือนกัน คือไม่รู้อะไรเลย นี่คือความเท่าเทียมกัน และ จะแตกต่างกันบ้าง ก็คือใครใครเรียนรู้ ใครศึกษา และใช้เวลา ให้เป็นประโยชน์ ท่านทั้งหลาย ชายหญิงเป็นเรื่องของเพศ ทางกายภาพ ไม่ได้บอก ถึงความดีงาม หรือความงดงาม ในเรือนจิตเรือนใจ หากจะวัดกัน ที่เครื่อง ประดับ ปรุงแต่ง ภายนอก พวกเราก็เห็น และรู้อยู่แก่ใจ ว่า ไม่มีใคร ยั่งยืน มีความเปลี่ยนแปลงเป็นปกติปกติ นี่แหละคือเหตุผล นี่แหละ คือเรื่องราว เรื่องราว ก็คือเรื่องราว เรื่องราวของเรา เรื่องราวของโลก เป็นเป็นเรื่องราวที่เราต้องรู้จักพิจารณา ตรึกตรอง ด้วยสติปัญญาของ